8 พฤศจิกายนนี้ ดาวพฤหัสย้ายฮะ อะไรจะเกิดขึ้น เขาบอกว่านี่เป็นการย้ายส่งท้ายปีแล้ว และแน่นอนพิธีกรประจำของเราคุณทศพรศรีตุลาสวัสดี
สวัสดีครับพี่ช้างสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับ
ช้างครับ
วันนี้เห็นชุดคุณมดดำมันต้องขอทักหน่อย
ทำไมฮะ
ใส่แล้วดูมีชาติตระกูลมาก
ว้าย
<laughs> ทำไมอ่ะ
อ๋อนี่ดูแบบ ดูดิดูเป็นแบบ
ระยิบระยับ
คุณนายขึ้นมานี่ต้องเป็นชุดที่มีราคา
ไม่ต้องมามีราคาวันนี้ฉลองเปิดประเทศ1
เหรอ
พฤศจิกายน
อ๋อคุณฉลองเปิดประเทศ
ถูก
เลยแต่งตัว Welcome to Thailand โอ้
กี่แสนเนี่ยตัวนี้กี่แสนเนี่ย
ไม่ต้องพูด1 พฤศจิกายนวันนี้เขาเปิดประเทศกันแล้วจะกลับมาไหม
นักท่องเที่ยวหรือว่าโควิด
โควิด
คนอยากรู้มากพี่
โควิดยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเรา
ไม่หรอกมันก็อยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าจะบอกว่าวันนี้ คือจริงๆก่อนหน้านี้เราเคยพูดเมื่อสักเกือบ2 เดือนแล้วเรื่องดาวพฤหัสที่มันเดินผิดปกติ ตอนนั้นเนี่ยเราเคยคุยกันว่าอ่ะ ข่าวพระเนี่ยจะมาอันดับหนึ่งนะ
โอ้โหมาแรงมาก
จริงๆโอ้โห
ตั้งแต่ช่วงเดือนกว่าๆ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พระไม่เว้นจะ
ใช่อ่านกันทุกอาทิตย์อ่ะ
มีทุกวัดนะทุกเหตุการณ์ทุกแบบทุก
อืม
เออจริง
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าของเดิมเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนิดก็คือไม่ค่อยมีพลัง
จริงๆ
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าวันที่8 พฤศจิกาเนี่ยก็อีกสัปดาห์เดียวจะถึงแล้วดาวพฤหัสจะเริ่มกลับมาเดินหน้านะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเดินหน้าต่อนะครับโคจรเริ่มเป็นปกติมากขึ้น
อืม
มันจะส่งผลนะครับทำให้หลายคนเนี่ยดวงเริ่มที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับนะวันนี้ มีข่าวดีมาบอกนะครับหลายๆราศีเลยที่ดวงจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเอากลุ่มแรกก่อนกลุ่มที่จะเฮงมากส่งท้ายปี
ครับ
มี2ราศีนะฮะอันนี้เฮงส่งท้ายปีแน่นอนก็คือผู้ที่เกิดในราศีกุมและราศีสิงห์นะครับ
ว้าย
อุ้ย
คุณมดดำเนี่ยเปิดประเทศแล้วคุณจะได้เปิดอย่างอื่นด้วย
จริงเปิดอะไรอีกอะ
เปิดอะไรอ่ะเปิดไปแล้วหรือเปล่าดูดี
อ๋อแล้ว
เปิดสัญญาใหม่ๆพรีเซนเตอร์ไงเพิ่งเซ็นอีก3ตัว
เออ
โอ
เอาง่ายๆเรากลับมาโอเคละ
้ คุณมดดำคุณเหลือตรงส่วนไหนของอวัยวะให้เป็นพรีเซนเตอร์ได้อีก
รับทุกส่วน
ฮะ
ไม่มันถ่าย
คุณเป็นไปหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่มันถ่ายของเดิมที่เซ็นไว้แล้วของเขาจะหมดแล้วไง
เหลือแต่หูเนี่ยยังไม่มีใครมาจ้าง นะครับ
เอาง่ายๆเอาอย่างนี้ดีกว่าราศีกุมก่อนดีกว่าราศีกุมที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะหมอช้าง
คือกุมเนี่ยมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่นะครับมีความเครียดในเรื่องของการทำงานและที่สำคัญคือก่อนหน้านี้เป็นราศีที่มีเกณฑ์เสียตังค์หนักมาก แต่ว่าหลังจาก8ที่พูดหลังจาก8นะดวงราศีกุมเนี่ยจะพลิกกลับมาดีแล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอันนี้ดีส่งผลยาวไปถึงปีหน้าด้วย
อืม
ราศีกุมมาแล้ว
ราศีกุมเนี่ยเน้นเลยว่าเป็นราศีที่จะเริ่มอะไร อีกแค่7วันวันนี้วันที่1แล้ว
ครับ
คุณจะเป็นราศีที่แบบปังมาก
อืม
ส่วนราศีสิงห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงผมคงไม่ต้องพูด
โอ้เป็นยังไงอ่ะต้องพูดกันส่วนรวมสิ
ครับ
พี่มดไงพี่มดอ่ะ
ที่ผ่านมาราศีสิงห์เราเคยเตือนแล้วว่า1ศัตรูเยอะ
หมดไฟ
ครับ
นะครับศัตรูอุปสรรคทำอะไรก็ยากมีความติดขัด มีปัญหาเยอะ นะครับแต่หลังจากนี้ไปราศีสิงห์เนี่ยอย่างที่บอกคือดาวพฤหัสเดินหน้าต่อราศีสิงห์ก็เป็นราศีที่เดินหน้าต่อได้เซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์คุณที่แน่นอยู่แล้วเนี่ย มันจะยิ่ง
ต่อไงต่อสัญญาต่อสัญญาได้ต่อสัญญา
มีสัญญาแนบท้าย มีสัญญาแนบท้ายเพิ่มขึ้นมา
หมายถึงว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคืออย่างพี่มดปังอยู่แล้วแหละเพราะพี่มดก็สิงห์คนส่วนใหญ่ที่เกิดชาวราศีสิงห์เนี่ยคือจะรวยทางด้านเกี่ยวกับอะไร
ดวงเขาเด่นเรื่องการเซ็นสัญญาคนเมตตาความก้าวหน้า
อ๋อ
ในเรื่องของการทำงานใช่ดังนั้นเนี่ยโค้งสุดท้ายของปีเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยติดอันดับแน่นอน
ก็ได้โอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามา
กูเล่นหนังแล้วเว้ยกูเล่นหนังแล้ว
อืม เออ
เล่นอะไรฮะหอแต๋วแตกเหรอ
เล่นหนังเล่นหนัง
หอแต๋วแตก
เล่นหนังแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะเล่นหนังเรื่องหนึ่ง
รอ
โอ้โหซีรีส์วายไหม
พี่มดรับ
แม่ซีรีส์วายอะสิ
พี่จะรับหนังเหรอ
นี่จะรับหนังแล้วเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
นี่เห็นไหม คุณอย่าไปดูถูก
ใหม่ๆไงงานใหม่ๆไง
คุณอย่าไปคิดว่ากระเทยอายุ40มันจะหมดหนทางหากิน
เอาเลยเว้ย คือจอเล็กยังไม่พอไปจอใหญ่แล้ว
ไปจอใหญ่เลยให้ชัด
นะครับเอามาเตือนกันหน่อยเมื่อกี้พูดอย่างดีไปแล้ว
อ๋อ
ๆครับ
ต่อไปราศีสิงห์กับราอันนี้คือดีแล้ว
ดีแล้วอ่ะ
มีข้อเตือนไหมสองราศีนี้
จริงๆไม่ห่วงเลยลุยได้เลย
ลุยได้
ลุย
อยาก
เลยเต็มที่
เพราะฉะนั้นคุณฟังนะฮะราศีสิงห์กับราศีกุมมันเป็นช่วงที่คุณรอคอยมานานแล้วอยากจะเปลี่ยนอะไรคุณเปลี่ยนถ้าสมมติใครสมมติเป็นตัวฉันนะ
ทำอะไรลุยเลย
ครับ
ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองเนี่ยเขาบอกช่วงที่วันที่8เนี่ยเป็นช่วงที่คุณอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือคุณจะเปลี่ยนอะไรตอนนี้คุณเปลี่ยนไปเลยจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เขาบอกว่าช่วง7-8มันเป็นช่วงที่แบบเหมือน
อืม
เหมือนเริ่มปีใหม่อ่ะ
เราเปลี่ยนแล้วเพื่อดี เหมือนให้เรามีอะไรใหม่ๆอ่ะ
ครับ
จริงๆ
นะครับอันนี้มาเตือนนิดนึงนะครับเพราะว่าเดือนนี้มีส่งท้ายปีอันหนึ่งก็คือปรากฏการณ์จันทรุปราคานะครับหรือว่าราหูอมจันทร์นะครับในวันที่19พฤศจิกายนนะครับก็มาอัปเดตกันคนที่ต้องระวังก็คือพวกที่พระราหูเข้าอยู่นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภแล้วก็ราศีพิจิก
อุ้ย
นะครับสองราศีเนี่ย
นี่
คุณต้องระวังหน่อย
พฤษภระวังเรื่องอะไรพี่
ช่ว งเรื่องสุขภาพเรื่องการขับรถนะครับเรื่องจุกจิกกวนใจเพราะว่าแต่ว่ามันไม่ได้นานนะครับเพราะว่าดาวมันอยู่ในช่วง ปรากฏการณ์พวกนี้มัน 2-3 วันเท่านั้นเองก็คือประมาณวันที่19พฤศจิกายนนะครับพฤษภกับพิจิกที่ราหูเคยเข้าอยู่เนี่ยนะครับมันจะแรงขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นราหูอมจันทร์
ครับ อืม
จบของปีนี้แล้วไม่มีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์นี้อีกแล้ว
อืม
คุณฟังดีๆนะฮะราศีพฤษภคนที่เกิดราศีพฤษภเมื่อกี้หมอช้างเขาเน้นแล้วนะฮะ มันจะมีช่วงบวก3วันหลัง3วันถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
บวก3วันคือคุณก็บวกไปจากวันที่16พฤศจิกายน
ครับ
หลัง3วันอันนี้เพื่อความปลอดภัยก็จะไปจบวันที่22พฤศจิกายน7วันนี้ก็บอกอย่าลงทุนระวังโดนโกงระวังโดนหลอก
คดีความการฟ้องร้อง
คดีความก่อนฟ้องร้องคือต้องระวังตัว
อืม
แจ็คก็ต้องระวังนะ
เช็คเรื่องอะไรจะเตือนอะไรครับ
ก็จะเช็คกล้องเกิ้งมือถือบางทีเขาถ่ายเราอะไรอย่างเงี้ย มีหลักฐาน
แต่หลังจากนั้นปุ๊บ หลังจากวันที่20ไปแล้วที่ดาวยกดาวราหูย้ายแล้วจะเป็นยังไงฮะราศีพฤษภ
ราหูอมจันทร์พอพ้นไปแล้วเนี่ยจริงๆสองราศีนี้ก็ถือว่ามีตัวช่วยที่ดีอย่างอื่นเข้ามา
อืม
อืม
ก็เพียงแค่ว่าเตือนเนี่ยฮะเรื่องอะไรที่มันเสี่ยงมากๆใช้ชีวิตประจำวันปกติได้ไม่ได้ห้ามออกจากบ้านเดี๋ยวคนไม่ออกจากบ้านอะไรกันอีก
ครับ ฮะ
อืม
นะครับคือใช้ชีวิตประจำวันปกติได้แต่ว่าอะไรที่มีความเสี่ยงโลดโผนหรือจะไปเล่นกีฬาที่มันดูแบบ ผาดโผนอะไรเงี้ยก็หลีกเลี่ยงไปดีกว่า
ระวังหน่อยระวัง
ระวังหน่อย
นะอยู่
หน่อย
ระวังหน่อยช่วงนี้
บ้านสวดมนต์ไหว้พระดีกว่า
นะครับ
นะครับเอามาเรื่องเงินบ้าง
อ่ะมา
อืม
มาพบเมื่อกี้เราพูดถึงคนที่ดีแบบโดยรวมคนที่ต้องระวังแล้ว คนที่ปังเรื่องเงินในโค้งสุดท้ายของปีนี้นะ
อืม
อืม
ครับโดยเฉพาะในเดือนนี้ ก็มีผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับแล้วก็ราศีมังกรนะครับ
อืม
สองราศีนี้เนี่ยถือว่าเรื่องการเงินดีมาก
ครับ
นะครับราศีตุลเนี่ย ค่อยๆเริ่มแล้วนะครับดาวการเงินค่อยๆเริ่มมีพลังและดาวตรงนี้อยู่ยาวไปถึงสิ้นปี
โอ้โห
อืม
นะครับดังนั้นพฤศจิกาธันวาเนี่ย ตุลเนี่ยก็เป็นราศีที่ทำเงินได้
ครับ
อืม
นะครับการเงินแข็งแรงนะครับอะไรที่ทำไว้ก็จะเริ่มมีผลตอบแทนที่ดีเข้ามานะครับส่วนอีกหนึ่งราศีคือราศีมังกรนะครับเป็นราศีที่เรียกว่ามีโอกาสได้เงินก้อน
อืม
นะครับชีวิตมีความลงตัวความชัดเจนมากขึ้นเรื่องที่มันหนักๆเครียดๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับมังกรเนี่ยก่อนหน้านี้เจอเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุการเจ็บป่วยอะไรมาในช่วงหลังจากนี้ดวงดีขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ครับผม
มาเตือนคนที่ต้องระวังเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมันมีราศีที่มีรายจ่ายหนักอยู่นะครับนั่นคือผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับแล้วก็ราศีมีนนะครับสองราศีนี้เนี่ยอาจจะต้องเตือนนะครับในเรื่องของ รายจ่ายจุกจิกยุ้มยิ้มนะครับใครราศีธนูเนี่ยมันมีเรื่องกระจุกกระจิกเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับใน
อืม
อืม
ขณะที่มีนเนี่ยก็ต้องวางแผนดีๆเพราะว่าช่วงนี้โค้งสุดท้ายของปีเนี่ยเป็นช่วงที่ราศีมีนค่อนข้างจะเครียดได้ง่าย
ครับ
ครับ
นะครับมีความเครียดมีแรงกดดันมีความท้อแท้ใจนะครับหรือแม้กระทั่งเงินบางทีหามาได้เนี่ยมันหมดไปด้วยความรวดเร็ว
โอ้โห
อืม
อันนี้ต้องระวังนะครับส่วน
เหรอสองราศีเนี่ยเหรอฮะ
สองราศี
มันมีวิธีแก้ไหมฮะ
จริงๆเนี่ยผมว่าหน้านี้เข้าสู่หน้ากฐินแล้ว
เออ ครับ
นะครับก็
ทำบุญกันไป
คือก็บริจาคเงิน
ครับ
ทำบุญมันจะได้เสียเงินกับสิ่งที่มันได้บุญได้กุศลสิ่งที่
เป็นมงคล อืม
อืม
มันดีๆเนี่ยมันก็ช่วยเหมือนกับแก้เคล็ดให้เราได้
ครับผม
จริงครับ
นะครับ มาดูเรื่องของงานบ้างดีกว่านะครับก็จะมีกลุ่มราศีที่เรียกว่าโดดเด่นนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับก็มีหลายราศีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นราศีเมถุนนะครับราศีกันนะครับราศีเมษแล้วก็ราศีกรกฎ
ครับ
นะครับเมถุนเนี่ยเป็นราศีแห่งการโปรโมทนะครับก็คือเรื่องของตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับช่วง
อืมอืม
อืม
ปลายปีเนี่ยเป็นช่วงประเมินนะใครที่กำลังรอลุ้นว่าเอ๊ะงานฉันจะก้าวหน้าไหมเจ้านายจะช่วยโปรโมทอะไรไหม เมถุนเป็นราศีที่มีข่าวดีตรงนั้นเข้ามา
มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง
นะครับ
หน้าที่การงานดีขึ้น
ส่วนราศีกันเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับในช่วงนี้เพราะว่าเป็นราศีแห่งการแก้ปัญหานะครับมีอุปสรรคมีปัญหามีความท้าทายเข้ามา
ครับ อืม
แต่ว่าขอให้ทำไปเถอะครับเพราะว่าราศีกันเนี่ยคุณจะมีข่าวดีเข้ามาในปีหน้า
อ๋อปีหน้า
อืม
ดังนั้นเนี่ยในช่วง2เดือนนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนกับเตรียมตัวขยับขยายทำอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ
ครับ
ในขณะที่เมษเนี่ยเด่นในเรื่องของโชคลาภและตัวช่วย
อ๋อเหรอเมษก็คือราศีดวงเมืองด้วยเนาะ
นะครับ ราศีดวงเมืองนะครับ ตัวช่วยมีเข้ามามากขึ้นนะครับมีโอกาสได้เงินได้ทองนะครับหรือว่างานผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีความเมตตาให้กับราศีเมษมากนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยนะครับจริงๆตอนนี้เหมือนภาระเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับแต่ว่ามันอาจจะเหมือนกับคุณมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ยังคงต้องเตือนนิดหน่อยนะในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังกรกฎจะต้องระวังตรงนั้นไว้นะครับ
อืม อืม
อ๋อกรกฎต้องระวังอยู่
แต่ว่า ต้องระวังตรงนั้นไว้นะครับแต่ว่าเรื่องภาระความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยก็เรียกว่าน้อยลงไปเยอะเลย
อืม
ดาวพฤหัสย้ายนี่จะมีผลกับทุกราศีอีกกี่เดือนฮะ
จริงๆเนี่ย หลักๆเนี่ยยาวไปถึงปีหน้าเกือบสงกรานต์
อ๋อเหรอแสดงว่าเอฟเฟกต์การย้ายครั้งนี้มันจะยาวไปถึงสงกรานต์
ใช่ ครับ
อืม
เกือบสงกรานต์
เกือบสงกรานต์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่าที่เราโฟกัสกันเนี่ยก็คือในช่วงเดือนนี้
5-6เดือนเลยเนาะ ครับ
นะครับมันก็จะเห็นผลเพราะว่าช่วงที่ดวงดาวเปลี่ยนใหม่ๆก็คือในวันที่8พฤศจิกายนเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ผลเนี่ยเริ่มแรง
อืม
ดังนั้นในราศีที่เราพูดกันมาทั้ง12ราศีเนี่ยก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในช่วงนั้น
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.